จะเปิดร้านใหม่ จะซื้อเฟรนไชส์หรือจะทำร้านเองดี แบบไหนเหรอที่ดีกว่ากัน วันนี้มาดามเปิ้ลมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะ ซึ่งช่องของมาดามเปิ้ลจะสอนเพื่อนๆชงกาแฟและสูตรน้ำชงต่างๆนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เลยนะคะ มีเพื่อนๆถามกันหลายคนมากๆเลยนะคะ กับเรื่อง จะเปิดร้านใหม่เนี่ย หนูจะซื้อเฟรนไชส์ดีหรือว่าหนูจะทำร้านตัวเองดี คือซื้อมาทำเองเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อเฟรนไชส์นะคะ วันนี้มาดามก็เลยมาสรุปให้ฟังนะคะกับข้อแตกต่างระหว่างการทำเฟรนไชส์แล้วก็การที่เราจะทำร้านเองเนี่ย มันมีข้อแตกต่างกันยังไง เพื่อนๆก็ลองฟังแล้วลองพิจารณาเอานะคะ ไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันยังไงก็ลองดูความสะดวกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอ่ะอันแรกเลย ซื้อเฟรนไชส์ก่อนเอาแบบแรกเลย ถ้าจะซื้อเฟรนไชส์ใช่ไหมซื้อเฟรนไชส์เนี่ยมันก็ดีตรงที่เราไม่ต้องลองผิดลองถูกเองนะคะเขาจะมีสูตรชงให้เรา มีผงชงต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ขั้นตอนการทำนะคะเขามีบอกเราหมดเลยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการตลาดนะคะ เขาทำการตลาดมาอย่างดีแล้วนะคะเขาทำการตลาดโดยที่แบรนด์เขาเป็นที่รู้จักของผู้คนนะคะ คุณก็จะไม่ต้องเหนื่อยตรงนี้เนาะทีนี้เนี่ย เวลาที่คุณมาเปิดขายเนี่ยลูกค้าเขาก็จะมาซื้อคุณเลย ไม่ต้องรอวัดใจใครทั้งนั้นนะคะเพราะลูกค้าเขารู้จักแบรนด์ที่คุณเอามาขายอยู่แล้วเนาะแล้วทีนี้ก็คุณมีหน้าที่ทำตามเขาเรียกอะไรอ่ะมีหน้าที่รักษามาตรฐานของแบรนด์นั้นๆนะคะเขาให้สูตรมายังไงคุณก็ต้องทำตามนั้นนะคะ แล้วทีนี้ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แก้วพวกแก้วต่างๆ แก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟลูกค้านะคะ หลอดเลิดอะไรต่างๆเนี่ย จะต้องซื้อจากเขานะคะ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่จะเป็นแบรนด์ของเขาอ่ะคุณต้องซื้อจากเขาคุณจะซื้อตามร้านอาอีอาแปะแถวบ้านมาใช้ไม่ได้นะคะ คือเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองอ่ะเราก็ไปถึงปุ๊บแล้วก็เอาตังไปแล้วก็ไปตั้งแล้วก็ไปเซ็นสัญญากับเขาอย่างนั้นมันก็ง่ายดีก็คือเราไม่ต้องไปปวดหัวหาว่าฉันจะต้องเอาอุปกรณ์อะไรบ้างวะอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เขาใช้อะไร อันนั้นเขาใช้อะไร อันนี้คุณไม่ต้องปวดหัวเลย คุณไปถึงคุณวางเงินปุ๊บโอเคเซ็นสัญญาจบคุณได้ตั้งร้านแล้ว ทีนี้การที่จะต้องทำร้านตัวเอง การทำร้านตัวเองคือยังไงคะคือ คุณจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวคุณเองนะคะ เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวคุณเองคือไม่ว่าคุณจะ เรียนรู้จากช่อง YouTube แบบฟรีๆเรียนรู้แบบฟรีๆมันก็มีเยอะแยะเนาะในช่อง YouTube ในตามเพจต่างๆเขามาสอนคุณฟรีๆเยอะแยะ หรือจะเอาแบบจริงๆจังๆไปเรียนแบบเสียเงินไปเลยนะคะ คือฉันจะต้องรู้ฉันจะต้องเจาะลึกไปเลยฉันเสียเงินเรียนไปเลย จะได้แบบเขาเรียกอะไรจะได้มีที่ปรึกษาให้ถ้าเราคืออย่างนี้ เวลาที่เรา เสียเงินเรียนฟรี มันเหมือนกับเรามีที่ปรึกษาให้ด้วยว่างั้นเถอะมันมีที่ปรึกษาเรามีอะไรเราก็ปรึกษาเขาเวลาที่เรามีปัญหาระหว่างการขายเนี่ยเจอลูกค้าแบบนั้นแบบนี้เราสามารถปรึกษาเขาได้เหมือนเรามีพี่เลี้ยงอ่ะประมาณนั้นนะมันจะเป็นประมาณนั้นสำหรับการเสียเงินเรียนนะคะ วัตถุดิบต่างๆใช้อะไรคุณจะต้องไปเรียนรู้เอาเรียนรู้ยังไงดูจากในช่อง YouTube มั่งคนนู้นคนนี้เขาแชร์มาอ่ะคุณต้องรู้แล้วไอ้อุปกรณ์ใช้อะไรวัตถุดิบพวกเนี้ยเขาใช้อะไรบ้างเขาใส่ยังไงเขาผสมยังไงอันนี้คุณต้องขยันเรียนรู้เอาเลยนะตรงนี้นะคะคุณต้องขยันเรียนรู้เอาเอ๊ะมันทำยังไงเลยไปดูก็ดูหลายๆช่องอ่ะช่องนี้เขาทำยังไงช่องนั้นเขาทำยังไงแล้วคุณก็ต้องเอามาปรับของคุณนะคะเอามาปรับของคุณว่าแบบไหนที่คุณคิดว่ามันโอเคที่สุดนะคะ แต่มาดามให้เทคนิคนิดนึงที่คุณจะบอกว่าแบบไหนที่โอเคที่สุดจริงๆแล้วคำว่าโอเคที่สุด ไม่ได้อยู่ที่คุณ อยู่ที่ลูกค้า อยู่ที่คนกิน ไม่ได้หมายความว่าฉันว่าแบบนี้และอร่อยสุดและสดและติดจับได้เลยค่ะ ไม่ใช่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับลูกค้าคุณเขาโอเคไหมเขาชอบไหมเขา happy ไหมนะคะบางครั้งอย่างที่มาดามเคยแชร์อร่อยเราไม่อร่อยเขา เยอะแยะนะคะเราบอกว่าอร่อยแต่เขาไม่โอเคนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้การที่คุณจะตั้งร้านเองทุกอย่างคุณจะต้องซื้อเองหมดทั้งหมดคือคุณจะต้องดูจากช่องต่างๆว่าเขาซื้ออะไรมั่งเขาใช้อะไรมั่งอันนี้ตรงนี้คุณต้องขวนขวายเอาเองมันซึ่งมันแตกต่างจากเฟรนไชส์ใช่ไหมเฟรนไชส์คือเราแบบเราแค่มีตังไปแล้วจ่ายเขาซื้อเฟรนไชส์เข้ามาเลยซึ่งมันก็ง่ายดีนะคะแต่ทีนี้ มันจะมีความแตกต่างอีตรงนี้อีกนิดนึง พอคุณซื้อเฟรนไชส์เข้ามาแล้วใช่ไหมทุกอย่างผงชากาแฟผงชงต่างๆคุณจะต้องซื้อจากเขานะคะคุณต้องซื้อจากเขานะทีนี้เนี่ย การที่คุณจะซื้อผงชากาแฟต่างๆจากเฟรนไชส์เนี่ยคุณจะซื้อทีละถุงได้ไหม ซื้อทีละถุง มันก็ไม่คุ้มถูกไหม คุณสั่งซื้อทีเนี่ยคุณต้องสั่งซื้อทีสัก สมมติกาแฟ5โล ชาแดง3โล ชาเขียว2โลอันนี้สมมตินะสมมติชาแดง5โลแล้วกันชาแดง5โลกาแฟ5โลชาเขียวสัก2โลก็แล้วกันมันรวมเป็นเงินเท่าไหร่ เกือบหมื่น ถามเพื่อนๆตรงนี้ว่าไหวไหม คุณต้องดูนะคุณ support ตรงนี้ตัวเองไหวไหมเพราะเวลาที่คุณสั่งซื้อของทีไม่มีหรอกที่คุณจะมาสั่งซื้อแค่กาแฟถุงหนึ่งชาแดงถุงหนึ่งชาเขียวถุงหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันก็ไม่ทันขายถูกไหมคะลองคิดตามนะคุณจะสั่งซื้อของเขาอะคุณจะซื้อทีละถุงอะมันไม่ได้นะคะคุณก็ต้องสั่งซื้อทีอย่างละ3ถุงอย่างละ4ถุงเนี้ยซึ่งถ้ารวมเป็นเงินแล้วมันเป็นเงินเท่าไหร่คุณมีเงินพอที่จะ support ตรงนี้ไหมคือเงินก้อนอะเงินก้อนที่จะไปซื้อเขาอะเพื่อที่จะมาขายให้มันทันขาย ตรงนี้ get นะคะแต่ถ้าเป็นร้านที่ทำเอง ไม่ได้ซื้อเฟรนไชส์เขา ชากาแฟหมดโอเคกูวิ่งไปซื้อร้านไอเนี่ยแล้วกัน อ๋อโอเคแก้วกูหมดใช่ไหมเดี๋ยวกูวิ่งไปซื้อร้านตรงนี้ เอามาสักแพ็คหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งซื้อ 3-4 แพ็คช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลยว่ะเอาแพ็คหนึ่งก่อนแล้วกันหมดแล้ววิ่งไปซื้อ คุณเห็นข้อแตกต่างไหม อันนี้คือข้อแตกต่างที่ คนที่จะซื้อเฟรนไชส์ต้องรู้เลยนะคะว่าคุณไหวหรือเปล่า ถ้าเป็นร้านที่ทำเองไม่จำเป็นต้องไปซื้อของมากองไว้ นะคะไม่จำเป็นเพราะว่าของมันก็มีอยู่ที่ร้านเขานี่แหละ มันหมดเมื่อไหร่ก็วิ่งไปซื้อหมดเมื่อไหร่ก็วิ่งไปซื้อเอา นึกออกตามทันนะเนี่ยพอมันจะมีข้อแตกต่างตรงนี้นะคะกับระหว่างการซื้อเฟรนไชส์เนี่ย คุณจะต้องมีเงินติดตุ๊กไปซื้อของอ่ะมันแบบทีนึงเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะเอาอย่างน้อยที่สุดเอาซื้อมาสักอย่างละ3ถุงอย่างละ3ถุงหมดเท่าไหร่หมดกี่พันถูกไหมล่ะแต่ถ้าเป็นร้านธรรมดาแบบเราๆเนี่ยร้านที่เราทำเองเนี่ย อะไรหมดคุณก็วิ่งไปซื้อ ผงชงหมดวิ่งไปซื้อมาสักถุงหนึ่งก่อนก็ได้ยังแต่ถ้าเป็นซื้อเฟรนไชส์คุณต้องซื้อที 2-3 ถุงนะ คุณไหวไหมถ้าตรงนี้คุณไหวโอเค ทำได้เลยเฟรนไชส์คุณต้องตอบตัวเองให้ได้คุณไหวหรือเปล่าคุณจะ ซื้อทีละถุงคุณก็ต้องทำแบบเป็นร้านทำเองถ้าคุณสะดวกที่จะแบบว่าหมดแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งไปซื้อดีกว่าหมดแล้วค่อยวิ่งไปซื้อเอาแบบเนี้ย คุณก็เหมาะที่จะเปิดร้านทำเองแต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคฉันพร้อมอ่ะฉันว่าเฟรนไชส์มันก็เป็นแบรนด์ที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือทำการตลาดให้เราหมดแล้วอ่ะเราแค่ง่ายๆเองอ่ะมาถึงเราก็แค่แบบมาชงขายได้เลยสบายๆลูกค้ารู้จักอยู่แล้วแบบนี้คุณทำได้เลยถ้าคุณพร้อมตรงนี้นะคะคุณพร้อมตรงนี้คือสามารถซื้อของจากเฟรนไชส์ได้แก้วเกิลอะไรนี่คุณต้องซื้อจากเขานะคุณจะมาซื้อแก้วแพ็คเดียวเหมือนอย่างร้านทำเองไม่ได้นะคุณต้องซื้อเผื่อไว้ด้วยนะอย่างน้อยๆคุณต้องซื้อสัก3แพ็คอะถูกไหมแก้วอะซื้อมาไว้ขายอะแต่ถ้าคุณทำร้านเองอย่างเงี้ย ถ้าเราเหมือนเราขายไม่ค่อยดีเงียบๆอย่างเงี้ยเราก็วิ่งไปซื้อทีละแพ็คทีละแพ็คมาก็ได้อันนี้เป็นข้อแตกต่างในเรื่องของการซื้อของนะคะกับการทำเฟรนไชส์ก็คือจะต้องใช้เงินก้อนไปซื้อเฟรนไชส์เขาด้วยแล้วก็ระหว่างการทำขายคุณก็จะต้องมีเงินที่จะไปซื้อผงชงจากเขานะคะส่วนร้านที่ทำเองไม่ต้องไปเอาเงินก้อนไปซื้อเฟรนไชส์แต่คุณจะต้องซื้อของมาทำร้านอย่างแรกก็โต๊ะคุณต้องมีคุณต้องซื้อเองโต๊ะเก้าอี้เอ่ยอุปกรณ์การชงเลยคุณต้องหาความรู้เอาเองนะว่าเขาใช้อะไรมั่งซึ่งมันมีคุณดูตามช่อง YouTube ช่องเพจต่างๆเต็มไปหมดเลยคุณก็ต้องขยันที่จะหาความรู้เอาว่าเขาใช้อะไรผงชงต่างๆเขาใช้อะไรไม่มีใครมาบอกคุณนะคะแต่เฟรนไชส์คือเขาพร้อมหมดละนะอันนี้ลองดูเพื่อนเพื่อนสะดวกแบบไหนเพื่อนลองทำดูนะคะก็ มันก็ เขาเรียกอะไรมันเป็นทางเลือกอ่ะมันเป็นทางเลือกเพื่อนๆอยู่ที่ความสะดวกของเพื่อนคลิปนี้เป็นคลิปให้ความรู้แบบทฤษฎีนะคลิปหน้าเจอกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ